ค่ะวันนี้หนูจะมาทำบิงซูมะม่วงนะคะ
ค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะลูก อะไรเอ่ยอันนี้
นม
นมสดรสจืดนะคะ
อันนี้มะม่วงพ่อเก็บมาจากสวน
อ๋อค่ะเราใช้มะม่วงจากสวนเลยเนาะ
เงาะกระป๋องแม่ซื้อมาจากโรบินสัน
เงาะกระป๋องค่ะ ค่ะแล้วอะไรอีกลูก
น้ำผึ้ง
ค่ะแล้วก็อะไรอีกคะ นมข้นใช่ไหมนมข้นโอเค ก่อนอื่นต้องทำอะไรก่อน
มะม่วง นม
เอานมเทใส่ถุงค่ะให้พ่อช่วยเนาะ ไปก็ ลูกแหละโอ้ เทนมพอประมาณนะคะ แล้วเราก็ นมก็จะไปใส่ช่องฟิตไว้เนาะ ทั้งคืนเลยก็ได้ จนมันแข็งตัวเลยเนาะ แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ไปไหนต่อลูกเอาไปใส่อะไรไว้ลูก
ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟิตนะคะ
แม่ต้องปอกให้นะคะ
ปิ้งเสร็จแล้วพอดีเราเอานมเนาะที่ใส่ช่องฟิตไว้ไปทุบให้แตกก่อนนะคะแล้วค่อยเอามาปั่นใช่ไหมลูกจนได้แบบนี้เนาะมะม่วงก็ปอกให้เป็นสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาจัดแต่งหน้ากันเลยเนาะว่าบิงซูน้องพันธุ์จะเป็นยังไงค่ะ พ่อช่วยเลย
น้ำผึ้ง
อย่าเพิ่งค่ะน้ำผึ้งทีหลังลูก
มะม่วงนะคะ
เอามะม่วงใส่ลงไป ใส่ให้สวยๆนะคะ
ต้องใส่สวยๆนะพ่อไม่ก็ไม่ได้กินเลย
น้องพันธุ์ช่วยด้วยสิ
ค่ะ
เรียงสวยๆนะคะ
แล้วตัวนี้ล่ะ
เอาใส่ตรงไหนก็ได้ลูกจัดเลยค่ะใส่ตรงไหนก็ได้
ตรงนม มะม่วงอร่อยจังเลยค่ะ
สวยๆนะคะ โอเคแล้วเราก็มีเงาะกระป๋องด้วยพ่อเปิดเงาะกระป๋องให้หน่อย
เราก็เอาเทเลยเหรอคะ
ต้องใช้ช้อนตักนิดนึงค่ะลูกช้อนอยู่ข้างหลังพ่อเดี๋ยวให้พ่อหยิบช้อนตักใส่เนาะ
พ่อหนูจิบเอง
น้องพันตักเองก็ได้ให้พ่อตักก่อนลูก
ที่หนูตัก
พ่อตักไม่พ่อตักให้หนูแล้วหนูตักอีกทีนึง วางเลยลูกวางตรงไหนหนูอยากวางตรงไหนวางเลยค่ะ ไหนดูหน้าตาสิว้าวยังไม่เสร็จนะเนี่ย
แม่เดี๋ยวทำเองทำเองทำเองนะพ่อไม่ต้องช่วย
พ่อมะม่วงใส่เลยค่ะพ่อใส่เยอะๆเลย
ตรงไหนอีก ต้องใส่เงาะเยอะๆเหรอคะแม่
ใส่ทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะลูก
ฮะอะไรเนี่ย นี่ ใส่ตรงนี้
ค่ะใส่เลยค่ะใส่อีกลูกใส่อีกว้าวบิงซูเราเริ่มละลายแล้วลูกเร็วๆเข้า
อ้าวใครปิดพัดลมอ่ะ
เปิดให้มันแรกก็เปิดให้มันแรก แจ้งมันพอจะมีไข่หัน พัก
อ่ะใส่ใส่ใส่ เร็ว
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนมันตักขึ้นมาไม่ได้อ่ะ
ๆพอพอ พอ มา ต่อ
ต่อไปก็เอานมข้นราดเลยค่ะนมข้นอยู่ไหนคะราดลงไปเลยเยอะๆเลย
อ้าวมาล่าไม่เป็นอ่ะ
ออกแล้วลูกออกแล้ว นี่ทำเหมือนพ่อเลยลองจับสิ ราดลงไปเลยจะเอาหวานขนาดไหนเพราะว่านมเราไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมเนาะเราสามารถราดน้ำเชื่อมลงไปจะเอาน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นนมข้นหวานเนาะ โอเคน้องพาราดแค่นั้นใช่ไหมแล้วก็น้ำผึ้งราดเลยลูกน้ำผึ้งราดเลยนิดเดียวก็ได้ครึ่งแก้วก็พอค่ะ
พ่อน้ำผึ้งให้หน่อยแก้วแตก พ่อราดน้ำผึ้งให้หนูนะคะ บิงซูต้องมีน้ำผึ้งด้วย
โอเคพอแล้วค่ะเดี๋ยวลองพันลองชิมให้คุณผู้ชมดูซิอร่อยไหมลูกลองชิมซิเอาช้อนตักชิมซิหนูจะชิมอะไรคะ
บิงซูบิงซู
อ้าวตักให้ดูหน่อยจะมีหน้าตาเป็นนี้ว้าวเป็นน้ำเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเค อร่อยไหมลูก ค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ น้องพันบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ
ค่ะ